สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Duck Believe ครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเส้นพลังชีวิต หรือที่เราเรียกกันว่าเส้นชีวิตครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจุดกำเนิดของเส้นชีวิตแต่ละจุดนั้นมันจะมีความหมายกันอย่างไรบ้าง เส้นชีวิตนั้นสามารถเกิดได้หลายจุดหลายที่ แต่หลักๆส่วนมากจะเกิดได้3จุด เรามารู้ความหมายกันว่า3จุดนั้นแต่ละจุดมันจะมีความหมายกันอย่างไรบ้าง ถ้าใครมีเส้นชีวิตเกิดขึ้นใกล้กับเนินพฤหัสหรือบนเนินพฤหัส ถ้าใครมีเส้นชีวิตเกิดขึ้น ใกล้กับเนินพฤหัสหรือบนเนินพฤหัสแบบนี้ ก็แสดงว่าคนคนนั้นมีจิตใจที่สูง มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม คิดอะไรรอบคอบ เป็นคนมีเหตุมีผล มีความอบอ้อมอารี ใจบุญสุนทาน จะได้รับความสำเร็จในชีวิตที่ดี และชอบเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอๆ ใครที่มีเส้นชีวิตแบบนี้ จะมีความหมายดังที่กล่าวมาแล้วครับ และถ้าใครมีเส้นชีวิตที่เกิดขึ้นระหว่างกึ่งกลางของเนินพฤหัส กับเนินอังคารต่ำ ถ้าใครมีเส้นชีวิตที่เกิดขึ้นระหว่างกึ่งกลางของเนินพฤหัสกับเนินอังคารต่ำ แสดงว่าคนคนนั้นจะมี ความมุมานะพยายามต่อสู้ชีวิตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของวงตระกูล และของตนเป็นอย่างสูง ใครที่มีเส้นชีวิตลักษณะแบบนี้ จะมีความหมายดังที่กล่าวมาแล้วครับ และถ้าใครมีเส้นชีวิตที่กำเนิดเกิดขึ้นมาทางเนินอังคารต่ำ แบบนี้ครับ ก็แสดงว่าคนคนนั้นจะต้องลำบาก จะต้องต่อสู้ดิ้นรน ขวนขวาย ทำนองปากกัดตีนถีบ จะต้องเหน็ดเหนื่อย ลำบากยากเข็ญในการดำเนินชีวิต แม้อาจจะได้รับความสำเร็จบ้าง ก็เพียงพอมีอยู่มีกิน และถ้ามีเส้นอื่นไม่สวยด้วย โดยเฉพาะเส้นวาสนา ก็ยิ่งจะทำให้ลำบากไปกันใหญ่ครับ ถ้าใครมีเส้นชีวิตลักษณะแบบนี้ จะมีความหมายดังที่กล่าวมาแล้วครับ อย่างไรก็ดีเส้นลายมือ ก็เป็นเพียงแค่สถิติของคนที่จะเป็นแบบนี้เท่านั้น แต่สิ่งที่ดีที่สุด ที่เราควรจะยึดมั่นก็คือความดี หมั่นรักษาศีลภาวนา ก็จะทำให้เรา ฝ่าฟันอุปสรรค หรือลดเรื่องราวร้ายๆนั้นลงไปได้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ